โอเคนะครับ ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Conwip channel วันนี้อยู่ในเกม ROV Mobile นะครับผม วันนี้จะหาป่วนสักคนหนึ่งให้เข้ามาเล่นกับเราผมอยากเล่นแรงมากนะ จริงๆ แต่ไม่มีใครเชิญผมแรงเลย นิ้วคอนซะด้วย ปกติเหรออ้าวโดนเตะออกแล้วเนี่ยโดนเตะหาคนอัดคลิปด้วย สนใจแอดมา เหมือนโพสหางานอะจริงๆวะอ้าวทีมเต็มเฮ้ยเริ่มท้อแท้ใจแล้วโอ้ยไปกดเลยดีกว่าทุกคน เกลียดมันนั่งรอแล้วแม่งน่าเบื่อ มันจะเล่นก็ไม่ได้เล่นสักที วันนี้เล่นตัวเบาๆนะทุกคน ตัวเบาๆหรือเปล่า มันจะเบาสมชื่อหรือเปล่านะ ไม่หลุดอีก โอเคได้เล่นกลางเลนเบาๆของเราไปเลนเบาๆของเรา เลนเบาๆของเราเราเล่นตัวอะไรดีแบนแม่งไปเลยลาต้าเนี่ยแบนแม่งเลยโอยแบนแม่งเลยตัวนี้ฮัลโหลครับ เปิดไมค์คุยกันได้ไหมครับผมฮัลโหลครับ เล่นตัวอะไรใครสนใจเลือกมาก่อนนะครับ เล่นอะไรดีวะเมดเบาๆไปเมดเบาๆแล้วกันนะดีไหมโอเคได้โลกิไปนะทุกคนตัวเบาๆตัวเบาๆฮัลโหลครับทุกคนมีใครอยากคุยกับผมจริงๆเนี่ยถามจริงใครเปิดไมค์บ้างหรือเปล่าดีกว่าอุตส่าห์เอาชื่อช่องโปรโมทขนาดนี้ยังไม่มีใครสนใจเลยเวลาผมอัดคลิปเดี๋ยวผมจะไอ้นี่ทุกครั้งนะทุกคนแล้วผมจะพิมพ์ชื่อช่องไว้เพื่อจะมีคนไปติดตามอะไรพวกนี้ไงโอเคเดี๋ยวเกมนี้อะไรอีกเกมนึงนะเดี๋ยวพอแล้วนะทุกคนเกลียดเล่นแล้วเมื่อกี้ไปเล่นPUBGมาแม่งมีแต่คนปั่นมีแต่คนทำอะไรมีแต่คนจงเกลียดจงชังผมเหลือเกินเลยหนีมาเล่น ROV นี่ไงทุกคนแล้วซีซีสังหารหมู่ฟื้นฟูเอ้ยเลยดอยอนเอ้ยอยากเล่นยอนนะแลกกันแลกกันเพื่อนเพื่อนยอนเพื่อนยอนแลกกันอยากเล่นยอนเขาบอกว่ายอนปรับใหม่ไว้ทุกคนอยากเล่นยอนเพื่อนเพื่อนยอนไม่ให้ผมเล่นยอนนะงงปะใครไม่งงช่วยบอกทีนาตายาไม่เป็นไรข้าคือราชาแห่งสายฟ้าเจ้าแห่งสายฟ้าหรือว่าจอมมารจอมมารแห่งสายฟ้าข้าไม่ได้เป็นเทพแล้วข้ามีญาติพี่น้องชื่อว่าต่อเทพเจ้าแห่งหำเหล็กสายฟ้า
Welcome to Arena of Valor.
มา
Get ready.
Minions will be deployed in 5 seconds.
เอาของตามเขาเลยนะทุกคนโลกิไม่ต้องคิดอะไรมากเจอตัวอะไร มาจับไว้ก่อน
Prepare to engage.
จับไม่อยู่ค่อยว่ากัน เรามีน้องช้างของเรา
Nobody shall keep me from having fun.
ที่ สามารถล้างตันได้ใช่ไหม จ้าเอ๋ นี่แน่นี่แน่นี่แน่คิดอย่ามาห้าวกับข้านะ อะไร
Team up!
อะไรเราอยู่นี่
I don't have patience for slow fools.
ไปไปอย่ามายุ่งกับช้างน้อยเรา ยิงมัน ตอน เรียบร้อยได้หนึ่ง
Retreat!
ต่อยมาเพื่อนต่อยมา เว้ย มันจะสับหัวเรา ว่าไม่ได้ขาดชื่อช่องเราไม่ได้ นี่ <laughs> ไม่มีใครพิมพ์กันแล้วมีแต่ผมนี่แหละพิมพ์ผมนี่สุดยอดแล้ว สุดยอดแห่งความน่ารัก
I'll always get my way. Always.
คนติดตามให้นะ ฝากหน่อยแล้วกัน ฝากหน่อย ฝากหน่อยนะ ฝากหน่อยนะ
Relax.
จ๊ะ
Sit back
นี่แน่
and watch it all unravel.
นี่แน่ ยังนี่กูมึงอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กู
Dare you to cross?
น่าสมเพชอย่ามาใกล้กู
Enemy has been defeated.
ถึงเขาบอกว่าซิลเดือซันปรับไปอยู่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบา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 ยมากูกลัวกูกลัวกูกลัวกูวิ่งหนี อย่านะมึงอย่านะกูจับแม่งนี่เลย
An enemy has been defeated.
ไม่ต้องขยับด้วยอันแน่เปิดอติเขาหาอย่างนี้ ตายนะครับ กูเนี่ยตายนะครับ เฮ็ดแม่รอดได้อย่างไรกันนี่ ยิงมันไม่โดน
I'll be the only one laughing.
เดี๋ยว จูบ สวัสดีเพื่อน อะไรเพื่อนนายจะทำอะไร เฮ้ยจุ
An ally has been defeated.
นี่ไง คอมโบ ฟิกเกอร์ไป
An enemy has been defeated.
ล็อก เลย ใครว่าพิมพ์เก่งจริงๆอันเล่นเหรอ เล่นไม่เป็น <laughs> ร้องเล่นไม่เป็น <laughs> ไม่เชื่อ เป็นผมผมก็ไม่เชื่อ ไม่ต้องห่วงคลิปเป็นของกู รู้ไว้
I'll always get my way.
An enemy has been defeated.
ไม่ใหญ่ เออเดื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 อ เดือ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 เหมือนโหด อะไร เจ้าโลกีแห่งการกวนตีน มานี่ดิมังกร แย่นี่ ตีแย่แม่วันกู นั่นนี่ อย่าโดนเยตู่ใช่ไหมล่ะ มานี่สิ
Relax. Sit back
โดนกู
all unravel.
จับแม่งเลยสัส
You have defeated an enemy.
กูยังไม่ตาย
Enemy ultimate.
เรียบร้อยเพื่อนกูตายแล้ว ช้างถอยมาช้างช้างนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ย ลูกพี่ใหญ่มา หนีแล้วตัวใครตัวมัน
An enemy has been defeated.
หนีหางจกปูดไปกลางดีกว่า เอเลดอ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  เอเลดอ
Only one left.
ใบเล่นไม่เป็นสวย
Has been defeated.
เอเลดอเพื่อน เอเลดอเอามังกรดีกว่าเพื่อน อ่ะช่วยตี กลับบ้านแล้วกำลังไป เล่นมัน ฮันนี่ รู้ว่าอยู่ในนั้นอย่าได้ เมมึงเมมึงเมมึง เหี้ยมาไปกับโบ้เลย
Been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่โดนกันเลย อุตส่าห์ฟิกเกอร์เข้าไป
An ally has been defeated. Double kill.
ยอนมึงก็โหดเกิน เหลือให้กูบ้างกูเป็นเจ้าของช่องไอ้สัตว์กูยังไม่ได้ทำเยี่ยเลย มันวิ่งไปวิ่งมา เรียบร้อย ไปดันบ้านดีกว่า ดันบ้านดีกว่าสหาย
Your team has destroyed a tower.
ถอยมาดีกว่าสหายมันน่าจะเยอะ พูดจะไม่ทันขาดคำเลย ทีมอย่างตึงจ้า
Nobody shall keep me from having fun.
หลาวูหัว ดอ มันตีตูดกูบอกแม่งเลยเหี้ยนี่
Ultimate.
ถอยมาถอยมาถอยมาก่อนเพื่อน
Ultimate.
นี่แน่นี่แน่นี่แน่เจ็บ
Double kill.
นี่แน่ นี่แน่
Triple kill.
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่
An ally has been defeated.
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ได้
มันยอดมาก
สู้คนอื่นฆ่าหมดเลย
Quad kill.
ได้วอนคิวเลยมั้ยไง สุดยอดอยู่แล้ว เดี๋ยวบ้านให้ไม่มีปัญหาแล้วนะ ไม่โดน มันมาอีกแล้วมือมาอีกแล้วกูจับล็อกแม่งเลยไอ้เหี้ย ไอ้ยา ย้อนไม่ธรรมดาจริงๆแฮะ แหมมึงแหมมึง ฮัลโหลย้อนฮัลโหลย้อน ย้อนฆ่ามันย้อน ไอ้เหี้ยโดนกูอีกช้าง สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะไม่ต้องไปไหนนะจ๊ะ อยู่นั่นแหละจ้ะ แล้วก็โดดตามอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ตายจ้ะ ขอรีย้อน หัดมีน้ำใจกระบังนะเพื่อน เจ้าใบใบนายยาวมากใบ ตายได้เลยนะใบ แมว
An ally has been defeated.
ล็อกแม่งเลย
An enemy has been defeated. Shut down.
แท็กซี่ 10ตัวจ้า
Relax, sit back, and watch it all
An enemy has been defeated.
โลกิน่าจะปรับไปอยู่ support นะทุก คน
Your team has destroyed a tower.
แม่ง sup โคตรดีเลย อย่าได้เข้ามา
I'll be the only one laughing.
อย่าได้เข้ามา ล็อกแม่งเลย กูถอยแล้วเพื่อนกูถอยแล้วถอยแล้วกูถอยแล้ว
An ally has been defeated.
เยอะวะเยอะ
An ally has been defeated.
เยอะวะ เยอะวะ อันนี้ฟิกเกอร์โยก แววแวว
Attack!
แม่มึงแม่มึงแม่มึง แม่มึงนี่ไงเอาเชี่ยเอ้ย โดนคมดาบของมันโดนมันลูกคม ฟอเรนฟอเรนฟอเรนความหวังความหวัง
An enemy has been defeated.
เอ้ยความหวังอยู่หมู่บ้าน
An ally has been defeated.
โอ้ฟอเรนเพื่อน ทืบมันกระทืบมัน กระทืบมัน
An enemy has been defeated.
อ้าวตายห่าแล้ว
Shall keep me from
An enemy has been defeated.
ในวิชาโจแอบในพลุ่ม
I'll always get my way.
ฟาเรนเพื่อนทำไมต้องแย่งคลิปเราด้วยไง
Always.
ย้อนอย่าแย่งคลิปเรา ย้อน ไม่ทันขาดคำ
An enemy has been defeated.
ลาก่อนเพื่อน
An ally has been defeated.
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยตีอยู่ ตีห่างๆอย่าห่วง
Retreat! Cross.
ภูมิใจ ฮันเน่ <laughs> ฮันเน่กระเบงล่องหนเนอะ ฮันเน่ ว้า อุ้ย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 มันตีกูมันตีกู
Shut down.
เจ็บเจ็บ เจ็บ ที่มึง
Your team has destroyed a tower.
ขอหมดเลยแล้วกันนะ ถ้าเอาโลกิไปฟาร์มจะเกิดอะไรขึ้นวะทุกคน
Only one laughing.
แม่งคงโกงหน้าดูอะ
Dare you to cross.
Kratos has been defeated.
ล่างเพื่อนล่างล่างจะแตก
Nobody shall keep me from having fun.
อย่าได้ทำร้ายกับร่างกู ร่างกูกูปกป้องมาตั้งนาน อย่าได้มาตีบ้านกูไอ้พวกเหี้ย อย่าเข้ามา
Been defeated.
ฮันเน่ อย่าโดนใช่ไหมล่ะนี่แน่ว้าวโกงตาย
You have been defeated.
เหี้ยเล่นเหี้ยอะไรกับเนี่ย
An ally.
ชีผายแล้ว
Your tower has been destroyed.
อย่าได้ตีบ้านกูไอ้เหี้ย
An enemy has been defeated.
ตีบ้านกูอย่าคิดว่ามึงจะได้ออกไป ฟันอะไรเพื่อน กูต้องใช้มานาเพื่อน ทิกแห่งเทพเจ้า ยิงไปเดี๋ยวก็โดน มันต้องอยู่แถวนี้สิ
I'll always get my way. Always.
I'm coming to help. An enemy has been defeated. Double kill.
รู้คมมัน
You have defeated
เฮ้ มึงโคตรโง่เลย มึงโดนโลกีฆ่า
Dragon Kratos has been defeated.
Team up? I don't have patience for slow fools.
Triple kill.
นี่แผน
Retreat. Ace.
Nobody shall keep me from
อ้าวจบเกมแล้วเหรอ
An enemy has been defeated.
เกมไววะ อุตส่าห์คนกำลังฟาร์มอยู่
An ally has been defeated.
นะเกมสอง เกมสองไว้ติดตามชมในคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
The sun shall.
เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ จุ๊บๆ